สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเซลพีรีวิวอีกแล้วนะครับผมมาเจอกับพี่แบบนี้ก็ต้องเอารถมาจัดโปรโมชั่นกันหน่อยละครับวันนี้พี่เอารถ สอง ประตูฝั่ง Mercedes-Benz มาลดแหลกแจกแถมให้กับลูกค้าอีกแล้วครับผมจะมีคันไหนบ้างเดี๋ยวตามพี่ไปดูกันเลยครับ
Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดส้นเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อย ซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนนะพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure รถพรีเมียมคุณ
คันแรกนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Mercedes-Benz E สองร้อย Coupe AMG Dynamic ชุดแต่งก็จะเป็น AMG ทั้งคันมาพร้อมกับไฟ Multi Beam แอล อี ดี กระจังหน้า AMG Diamond Grille สวยๆ แบบนี้เลย ในส่วนของล้อแม็กนะครับ อัลลอยลายดาว ห้า แฉก สวยๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยครับ ภายในคันนี้มาพร้อมกับเบาะหนัง two-tone สีดำแดงพวงมาลัย multifunction เครื่องเสียง Burmester รอบคัน Memory Seat ได้ สาม ตำแหน่งนะคะพร้อมกับเกียร์คอ เก้า speed พร้อมกับโหมดการขับขี่ทั้งหมด ห้า โหมดนั่นคือ Eco Comfort Sport Sport Plus และระบบ Individual นะครับผมจอ แอล อี ดี Full ยาว สอง จอติดแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมกับตัวแผงคอนโซลควบคุมเมาส์ trackpad ตรงแผงคอนโซลกลางเบาะบอกเลยว่าสวยกริบพร้อมกับระบบหลังคา panoramic sunroof แบบนี้เลยสามารถเปิดปิดรับลมได้เลยตามใจชอบนะครับ มาดูด้านหลังกันดีกว่าครับ ใครที่สูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บอกเลยว่านั่งด้านหลังไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะว่าขาจะไม่ชนเบาะแน่นอนครับ ด้วยความที่เป็น E Coupe นะครับผมตัวนี้จะนั่งสบายกว่า C แน่นอนแต่ตัวนี้มาพร้อมกับตัว แอร์แยกให้ด้วยนะครับผมแล้วก็แผงคอนโซลตรงกลางมีที่รองแก้วให้ด้วย บอกเลยว่านั่งสะดวกสบายแน่นอนขาไม่ชนเบาะนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับอ่าด้านหลังนะครับผมมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สวยๆ แบบนี้เลย สกรีนคำว่า E สองร้อย Coupe ไว้ ฝาท้ายมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้านะครับ กดจากโลโก้ตรงนี้ได้เลยแล้วเขาก็จะเด้งขึ้น สามารถเปิดปิดแบบ Hand Free Access ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้พื้นที่การใช้สอยด้านหลังนะครับ สามารถจุถุงกอล์ฟได้ถึง สอง ถุง กระเป๋าเดินทางใหญ่ ๆ ได้ถึง สอง ใบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์ตกันที่ฝาท้ายกันบ้างนะครับ บอกเลยว่าสวยเดิมจากโรงงานครับ ไม่มีการแกะหรืองัดแงะใด ๆ หรือว่ามีการเปลี่ยนของฝาท้ายมาเลยนะครับผมสีรอยสีเรียบมากนะครับ ไม่มีการแบบไปเคาะไปทำอะไรเลยนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ตครบทุกที่ทุกอย่างนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้เรียบร้อยมากๆ แล้วก็สวยด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่าครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ กับเครื่องยนต์ สี่ สูบเครื่อง สองพัน ให้พละกำลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าบอกเลยว่าแรงมากๆเลยนะครับอ่ะมาดูความเรียบร้อยหัวนงหัวน็อตนะครับรถเนี่ยสวยเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมค่ะบอกเลยว่าเนียบมากมีสัญลักษณ์มอกทุกจุดให้กับลูกค้านะครับผมเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับผมวันนี้เอาไปเลยครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้พี่เอามาลดแหลกแจกแถมไปเลยครับ เหลือเพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปกันดีกว่าครับ ถัดมาจะเป็นของ Mercedes-Benz C สองร้อย Coupe AMG ตัว หนึ่งจุดห้า EcoBoost เป็นตัว Minor Change แล้วนะลูกค้า มาพร้อมกับไฟ Multi Beam นะครับผมแล้วก็กระจังหน้าแบบ Diamond Grille AMG สวยๆ แบบนี้เลย แม็กอลลอยยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้บอดี้ทั้งคันเป็นสีขาว สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันกับเบาะหนังสีแดง เครื่องเสียง Burmester พวงมาลัย multifunction ตัวใหม่ เกียร์คอ เก้า speed โหมดการขับขี่มาครบเหมือนกันเลย ห้า แบบนั่นก็คือ Eco Comfort Sport Plus และตัว Sport Individual นะครับ ตัวนี้นะ พร้อมกับจอ แอล อี ดี ขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว แผงคอนโซลกลางกับตัวเมาส์ trackpad แบบนี้เลยนะครับ ปรับอุณหภูมิแยกแอร์ได้ซ้ายขวา ข้างในนะครับ เครื่องเสียง Burmester สวยๆ แบบนี้เลย Memory Seat สาม ตำแหน่งเหมือนกัน ตัวนี้ยังมาพร้อมกับระบบหลังคา Panoramic Sunroof สามารถเปิดรับลมได้เลยนะครับผมอ่ะมาดูพื้นที่การใช้สอยด้านหลังกันเลยดีกว่าครับ ตัวนี้มันจะดูแคบหน่อยนิดนึง แต่ว่าก็นั่งสบาย หากรถรถรุ่นนี้ถ้าให้เด็กนั่งข้างหลังนะโอเคสำหรับผมนะ แล้วก็จะมีแอร์แยกมาให้ด้วย แล้วก็ที่รองแก้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่การใช้สอยด้านหลังกันเลยดีกว่าครับ ฝาท้ายแบบคลิกแบบ Hand Free Access นะครับ สามารถเตะเปิดจากอย่างนี้ได้เลยนะครับผม สามารถกดเปิดปิดจากรีโมทได้เหมือนกันนะครับ มาดูพื้นที่การใช้สอยด้านหลังครับผม สามารถใส่ถุงกอล์ฟได้หนึ่งถุงนะครับ หรือกระเป๋าเดินทางใบใหญ่หนึ่งกับใบกลางหนึ่งนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว มาดูเม็ดอาร์ตฝาท้ายกันบ้างครับ เหมือนกันเลย รถสวยเดิมจากโรงงานนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ตคัดทรงคัดซีล ทุกอย่างยังเหมือนเดิมร่องรอยสียังเหมือนเดิมเดิมจากโรงงานนะครับ การันตีเรื่องสภาพให้เลยกับรถคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่าครับ รถคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ เครื่อง พันห้าร้อย เทอร์โบ ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ด้วยความที่เป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ นะครับผมอ่ะมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมมาดูหัวน็อตสวยเดิมจากโรงงานเลยครับ ไม่มีรอยแกะรอยขยับใดๆเลย เราการันตีเรื่องสภาพของตัวรถให้นะครับผมเครื่องเดิมๆเลยนะครับ เรายังได้ไม่ได้มีการ clean หรือสปาของตัวบอดี้รถเราแต่อย่างใดนะครับ มาฟังราคากันเลยดีกว่า เดิมตั้งแต่พี่ซื้อเข้ามานะครับ และก็ยังไม่ได้จัดโปรโมชั่น พี่ขายรถคันนี้อยู่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เอาไปเลยครับ flash sale หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโลนะครับผมหากสนใจสามารถเข้ามาเลือกชมได้เลย เดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปกันเลยดีกว่า มาดูในส่วนของ Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ Coupe AMG ปี สองพันสิบหก จดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด มาพร้อมกับระบบ แอล อี ดี Intelligent Light System ไฟหน้า แล้วก็กระจังหน้าสวยๆ แบบ Diamond Grille แบบนี้เลย บอดี้รอบคันเนี่ยเป็นสีขาวนะครับ มาดูในส่วนของล้อแม็กกันเลยเป็นแม็กอัลลอยแบบนี้เลยขอบ สิบเก้า นะครับ มาดูภายในกันเลยดีกว่าครับ ภายในของคันนี้เบาะหนังสีแดง แผงคอนโซลสีดำตัดกันสวยๆ แบบนี้เลย Memory Seat สาม จุด พวงมาลัย Multi Function แผงคอนโซลตรงกลางเหมือนกันเลยครับ ผมมีระบบเมาส์ trackpad เอาไว้ control จอ ด้านบนนะครับผมแล้วก็ปรับอุณหภูมิแอร์แยกได้ซ้ายขวา แล้วก็มาพร้อมกับระบบหลังคา panoramic sunroof นะครับพื้นที่การนั่งของคนข้างหลังก็เหมือนกันกับคัน ซี สองร้อย เมื่อกี้เลยครับ มีแอร์แยกให้ข้างหลังให้ด้วยนะครับผมสะดวกสบายมาก เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันดีกว่าครับ ด้านท้ายคันนี้มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็สกรีน ซี สองห้าศูนย์ สวยๆ แบบนี้เลย ตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิดปิดแบบ Hand Free Access ได้เหมือนกัน หรือจะเปิดปิดฝาท้ายจากกดจากตรงนี้ได้เลยหรือกดจากรีโมทก็ได้นะครับ พื้นที่การใช้สอยเหมือนกันเลยครับ ใส่ถุงก๊อฟได้ หนึ่ง ถุง กระเป๋าเดินทางได้ใบใหญ่ หนึ่ง ใบกลาง หนึ่ง นะครับผมตัวนี้ค่อนข้าง clean นะครับ แล้วก็ฝาท้ายเนี่ยสีเดิมจากโรงงานไม่มีการแกะแงะ หรือว่าโดนชนท้ายมาแต่อย่างใดนะครับ ผมบอกเลยว่าครบเนียนกริบ อ่าแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าครับ รถคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ เครื่อง สองพัน กำลังแรงม้าที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า บอกเลยว่าแรงมาก มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างครับ ห้องเครื่องสวยเดิมจากโรงงานเลยนะครับ มีสัญลักษณ์มอกกำกับไว้ทุกจุดเหมือนกัน หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเนี่ยเลยนะครับ เดิมจากโรงงานจริง ๆ รถคันนี้สวยมากเดิมๆเลยนะครับ ราคาหน้าร้านพีตั้งขายอยู่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน วันนี้เอาไปเลยครับลดแหลกแจกแถมกันไปเลย ใครที่หา C Coupe C สองห้าศูนย์ Coupe สวยๆ แบบนี้ เหลือเพียงแค่หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันสุดท้ายกันเลยครับ Mercedes-Benz E สามร้อย Coupe AMG Dynamic คันนี้นะครับผมมาพร้อมกับไฟ Multi Beam แอล อี ดี กระจังหน้าแบบ Diamond Grille สวยๆ แบบนี้เลย แม็กดาว ห้า แฉกขอบ สิบเก้า ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รถคันนี้นะครับผมภายในมาพร้อมกับตัวเบาะ two-tone เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่าโลเท่านั้นเอง มาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester Memory Seat สาม ตำแหน่ง แล้วก็มาพร้อมกับจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ สอง จอติดแบบนี้ แผงคอนโซลตรงกลางมาพร้อมกับระบบเมาส์ trackpad เอาไว้ควบคุมจอ ปรับอุณหภูมิได้เลยซ้ายขวาตามอิสระนะคะผมตัวนี้เกียร์คอ เก้า speed มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ทั้งหมด ห้า โหมด Eco Comfort Sport Sport Plus และระบบ Individual นะครับ หลังคา Panoramic Sunroof นะครับผมมาครบจบในคันเดียว มาดูในส่วนของที่นั่งด้านท้ายกันนะครับ ด้วยความที่เป็น E-Coupe อย่างที่พีบอก คนที่นั่งด้านหลังของ E-Coupe เนี่ยจะนั่งสบายนะครับผมขาจะไม่ชนเบาะมาพร้อมกับแอร์แยกให้นะครับผม E สามร้อย คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ เครื่อง สองพัน ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า บอกเลยว่าใครที่ชอบความเร็วความแรง คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องสวยเดิมจากโรงงานนะครับ รถของเรามีการตรวจสภาพรถมาแล้วทุกคัน เม็ดองเม็ดอาร์ตคัตซีน การันตีเรื่องสภาพรถให้นะครับผมบอกเลยว่าหัวนงหัวน็อตไม่มีการแกะหรือขยับใด ๆ เลยนะครับผมสามารถมาเช็คดูได้หรือว่ามาดูสภาพจริงได้เลยที่โชว์รูม Breyton Sure ของเราอ่ะมาฟังราคากันเลยครับ E สามร้อย Coupe AMG คันนี้เดิมพี่ขายอยู่สองล้านหนึ่งแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เอาไปเลยครับ ลดราคาจุกๆ เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับลูกค้า หากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจซื้อรถยนต์มือสองพร้อมทะเบียนสวยนะครับผมสามารถติดต่อพีเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า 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 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับผมและรถทั้งหมดทั้งมวลที่พีแนะนำหรือรีวิวคุณลูกค้าไปนะครับผมผ่านกระบวนการการตรวจสภาพรถนะครับผมจาก One to Car Inspection นะครับผมเราจะมีแฟ้มแบบนี้ไว้ให้ลูกค้าได้สามารถดูสภาพรถของแต่ละคันได้เลยที่หน้ารถของแต่ละรุ่นที่เราจอดโชว์อยู่ที่โชว์รูมนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าซื้อรถที่เราไว้ใจหายห่วงได้เลยครับเพราะว่าเรามีใบการันตีสภาพรถให้แบบนี้เลยทุกคันนะครับเป็นแฟ้มหรือหากลูกค้านะครับผมไม่สบายใจเรื่องเล่มรถนะครับของเรามีเล่มพร้อมจบสดทุกคัน มีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับผม Breyton Sure ขายรถถูกสุดในตลาดไม่เชื่อลองเช็คดูแล้วค่อยกลับมาซื้อเรานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเซลพีรีวิวต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนรถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์